นี่ ทัวร์นาเมนต์นี้ก็เซฟจุดโทษไปลูกหนึ่งนะครับเกมกับชิลีแต่ว่ามันเป็นในเกมครับก็เลยเจอซ้ำ
เอาครับโคลอมเบียยิงก่อนนะครับคนแรกครับควาราโดครับ เพื่อเส้นทางสู่รอบชิงชนะเลิศครับลุ้นไปด้วยกันครับทาง PPTV HD ช่อง 36 ครับ ควาราโดจากยูเวนตุสโอ้โหเข้าครับโคลอมเบียขึ้นนำครับ 1-0
โอ้โหยิงมั่นใจสุดๆเลยครับ
นี่นิดเดียวฮะดูหน้ามาร์ติเนสครับ
เสียงนี้ดังสนั่นเลย ว่าแต่ว่า ดูกับกริยาก็มั่นใจเหมือนกันนะครับนี่ซื้อถูกทางแล้วครับแต่ว่าลูกนี้ยิงเฉียบขาดมากครับ มุมแล้วก็แรงนะครับ โอ้คือแบบนี้ผู้รักษาประตูก็ ยากมากครับที่จะเซฟได้
ความกดดันมาอยู่ที่คนนี้โค้ชจุนครับ
โอ้โห
ต้องขออนุญาตถามเลยฮะเขาเคยยิงจุดโทษไม่เข้านะฮะแล้วก็เลิกเล่นทีมชาติ
ครับ ครับ
บ่อยด้วย
เลยนะครับตอนนั้นอ่ะ
ครับ
ครับเมสซี่เอาจริงๆ
ผมมองไปที่ความสมบูรณ์ของเท้าที่บาดเจ็บ
โอ
และเป็นเท้าที่เขาใช้พลังด้วย
้ เอาครับลุ้นกันครับ
ครับ คนแรกครับของอาร์เจนตินาครับเลโอเนลเมสซี่ วิ่งมาลูกนี้แล้วยิงเข้าครับเฉียบขาด
โอ้โห มั่นใจครับเลโอเนล
ถามโค้ชจุนก็ปกติถ้าเป็นโค้ชจุนแล้วกัน มือสังหารที่ดีที่สุดในทีมเนี่ยจะเลือกเป็นตัวแรกหรือว่าตัวสุดท้าย
1 กับ 5สำคัญที่สุด
ครับอ๋อคือ 1หรือ5ก็ได้
เพราะ ใช่ครับ
ครับ
แต่สตาร์ทดีความมั่นใจเพื่อนเกิด
อ๋อเพราะฉะนั้น1ก็สำคัญเหมือนกัน
ใช่ครับ
พอลูกนี้ถ้าไม่เข้าก็คือตามหลังไปก่อนเลย
ใช่
ใช่ โอ้โหนี่เพิ่งจะยิงไปรอบก่อนหน้านี้นะครับดาวิซอน
ครับ
ใช่
ซานเชส
ยิงซ้ายมือล่างฮะ
อยู่สเปอร์เนี่ยไม่เคยได้ยิงนะครับที่คุณพุทธิคุณแกแซวไปนะครับแกแฟนสเปอร์นี่ฮะ มาร์ติเนสบอกมา โคลอมเบียคนที่2ครับ ดาวิซอนซานเชส ยิงติดเซฟครับอาร์เจนตินาได้เปรียบครับตรงนี้
นะ
โอ้โหยิงมุมเดิมเลยครับดาวิซอน
ซ้ายมือล่างครับผู้รักษาประตู อ่านเลยฮะ
โอ้โห มุมเดิมครับแล้วก็มาร์ติเนสครับเซฟได้ครับ
โอ้โหได้ เปรียบแล้วครับ ฟ้าขาวครับ
โอ้โหคือ อาจจะด้วยความที่ดาวิซอนเองปกติก็ไม่ใช่ตัวยิงจุดโทษก็เขาก็อาจจะมีมุมที่เขามั่นใจ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
คือต้องบอกว่าโอ้โหเป็นการบ้านอันนี้เห็นได้ชัดฮะว่าเอามาเห็นเลย
โอ้ โหแต่ว่าดูมาร์ติเนสนี่จังหวะยิงจุดโทษเหมือนเขาก็มั่นใจมากเลยนะ
กลางมาโชว์กันเลย ครับ
คึกทุกลูกเหมือนกันครับเอาละครับโรดิโก้เดอปอลเว่งมาซัดโอ้โห
โอ้โห
ไม่ตรงกรอบครับ นึกว่าดูดาเนโอโม่ครับเมื่อคืน เหมือนกันเลยครับ
โอ้โหเดอะปอซัดขึ้นอัฒจันทร์ครับ โดนเก้าอี้เลยครับ
โอ้โหแต่ว่าจริงๆมุมนี้ก็มันก็ข้ามนิดเดียวนะ
คือด้วยแผงกองกลางที่ใช้พลังในเกมเยอะแล้วอ่ะ
ครับ
มันบังคับทิศทางบอลยาก
ล้าใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหเท่ากันครับอ้าวแล้วคนนี้ฮะคือทีเด็ด
โอ้โหนี่ก็ตัวเดิมครับ
ครับ
ใช่ นัดที่แล้วก็ยิง
ยิงซ้ายมือบนฮะ
โอ้เดี๋ยวนี้มีนะ
โอ้ยังเล่นเหมือนเดิมยังเล่นเหมือนเดิมครับ
ครับ
นี่โอ้โหแต่ว่ามาร์ติเนสครับ
ท้าทายฮะ นัดที่เจอกับอุรุกวัยนี่คือแกแซวไปเรื่อยนะครับเพื่อเล่นจิตวิทยาครับ
ใช่โอ้โห
ท้าย
คุยกันครับ
คือเรียกว่าต่างคนก็ต่างจิตวิทยาคู่ครับมา
อ้าว ดีมัน
เอาครับ
โรคจิตเจอโรคจิตครับแบบนี้ เดี๋ยวรีมีหน้าครับเอา ซอย โคลอมเบียครับคนที่3ไม่เข้าครับโอ้โหมาร์ติเนสเก่งจริงๆครับ
โอ้โห สุดๆครับเอมี่มาร์ติเนสครับ ดูครับเดาถูกอีกแล้วครับโอ้โห
โอ้คุณเห็นเลียวเนลเมสซี่เมื่อกี้กระโดดไหมครับโอ้โหเมสซี่กระโดดตัวลอยเลยครับ
โอ้โหนี่ขาติดเส้นครับแล้วก็ กระโดดปัดได้ครับ
โอ้โหแอสตันวิลล่าเตรียมตัวเดือดร้อนเลยครับแบบนี้
โอ้โห โอ้โหดูครับ แล้วดูท่าครับมา
โอ้โห
ดูซิเมโอเน่มากไปแล้วว่ะครับท่านี้
เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยโคลอมเบียยิงไม่เข้า2นะครับอาร์เจนตินาเข้าเพื่อขึ้นนำครับ
ครับ
เอาละครับปาเรเดสครับดวลกับออสปีนา เลโดปาเรเดสครับมุมไหนครับ ปาเรเดสวิ่งมาแล้วครับแล้วก็ยิงเข้าครับโอ้โหอัดแรงเข้าไปครับ 2-1 ครับอาร์เจนตินาเหลือ2คนครับทั้ง2ทีม
ตรงกลางใช่ไหมโอ้ซ้ายนะฮะ ดูเมสซี่ครับ ปั๊มใหญ่ปั๊ม
คือทิศทางก็จริงๆไม่ได้มุมมากนะครับแต่ว่าได้น้ำหนักครับลูกนี้
ครับ ครับ คือเวลาเราเรียกอะเราจะเรียกว่าตรงเนี้ยยิงขวามือโก
อ๋อ
ถ้าส่วนใหญ่เวลาเราคำพูดอะยิงขวามือโกเพราะเรา
ครับขวามือโก
ครับ
ตั้งประตูเป็นหลัก
ขวามือโกซ้ายมือโก
ใช่ใช่ใช่เวลาคำพูดใช่ครับ
มุมบนโกอะไรอย่างนี้
ครับ
ใช่ครับเพราะ
ครับ
โอ้
ว่าประตูเป็นทิศทางที่กรอบที่เราบอลเดินทางไป
ครับ
มั่นใจครับแล้วปาเรเดสเพิ่งลงมา
โอ้
อ่าใช่
ทีนี้ถามคือเวลามาเจอโกแบบมาร์ติเนสที่แบบโอ้โหเล่นสงครามจิตตลอดอย่างเงี้ย
ครับ
นักเตะเขาหัวเสียไหมฮะ
คือจริงๆมันเป็นการยั่วนะอารมณ์มันได้กันนะแต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันเป็นบุคลิกการยิง
ครับ
นะว่าจะเปลี่ยนไหมว่าซื้อใจกันนะอารมณ์อย่างนี้จะเปลี่ยนไหมตกลงไม่เปลี่ยนใช่ไหมอะไรเงี้ย
เนี่ยดู ครับ โอ้โหนี่ไม่เข้านี่เสียเปรียบเยอะมากนะครับเพราะถ้าไม่เข้าเนี่ยเจมมายิงลูกชนะไปเลยนะครับ
ต้องเข้านะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คือตรงนี้ยิง ขวามือขวามือ
มิเกลบอห้าครับเคยยิงขวามือมาก่อนนะครับ บอห้าต้องเข้าครับ โอ้โหตรงกลางตะข่ายแทบขาด
ซัดแรงเลยครับ
นี่มองหน้าเลย
เสียงดังสนั่นเลย ไม่เอาคืนเอาคืน
ซอยคืนซอยคืนนะ เอา
โอ้โห คือปกติเราก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับที่ ว่าเวลายิงจุดโทษแล้วมัน บรรยากาศแบบนี้นะครับ ธรรมดามันจะตึงเครียดมากๆนะครับ
ใช่ใช่
ตรงนี้แบบโอ้โห
ยิ่งถ้ามีแฟนบอลนะยิ่งจะเร้าใจกว่านี้
ใช่ครับ แต่ยังเสียเปรียบอยู่นะครับโคลอมเบีย เพราะว่าเจนีน่าคนที่4ออกมายิงเพื่อขึ้นนำครับ
หลุยส์ดิอาร์ตจะยิงไหวไหมเนี่ยขาแกใช้ไปเยอะมาก
นะครับ
โอ้โหคนที่ จะเป็นเหมือนโมราต้าก่อนหน้านี้นะครับก็คือยิงประตูขึ้นนำแต่ว่ายิงโล่งๆไม่เข้านะครับ
ใช่ ยิงประตูให้ทีมครับในเกมแล้วก็ยิงจุดโทษไม่เข้านะครับโมราตาเมื่อคืนอันนี้เป็น ลาตาโรมาติเนสครับ เจอกับออสปีนา ลาตาโรมาติเนสยิงลูกนี้โอ้โหเฉียบขาดครับเอาแล้วครับขยับ ไปอีกนิดนึงครับอาร์เจนตินาครับนำ 3-2 ครับ คนสุดท้ายโคลอมเบียต้องเข้าสถานเดียวครับ โอ้โหดู
ยิงดีมาก
เฉียบขาดครับ ดูเมสซี่
ความสำคัญนะ เอาละครับ โคลอมเบียต้องไม่พลาดแล้วนะครับ เพื่อเล่นต่อครับ เพื่อยิงต่อ โอ้โหเป็นตัว
คิดเลยครับว่าต้องเป็นคนนี้แน่ๆฮะ
ยิง
ใช่
คาโตน่า
จุดโทษครับกาโดน่า
คลาสสิกคลาสสิก
อ่ะ วัดกันอีกครั้งครับ ไม่เข้าแพ้เลยนะครับกาโดน่าสับตูเดียวโอ้โหมาติเนสส่งอาร์เจนตินาเดี๋ยวดูครับว่าขาอยู่บนเส้นหรือเปล่าเช็คแล้วครับเช็คแล้วครับ
จบครับ
อาร์เจนตินาวิ่งมาเฮแล้วฮะรอผู้ตัดสินครับ เรียบร้อยครับอาร์เจนตินาเข้าชิงกับบราซิลครับโคปาอเมริกา 2021 จบครับ
โอ้โห
โอ้โหชนะจุดโทษครับ
ต้องใช้คำว่า มหัศจรรย์จริงๆครับเอมี่มาร์ติเนสครับ เซฟ3จุดโทษครับ
ใช่ครับเหลือเชื่อจริงๆฮะ
โอ้โห นี่ครับ
ฮีโร่ของชาติเลยครับ
ใช่ครับ โอ้โห ดูอีกทีครับนี่เดาถูกอีกแล้วครับ ลูกนี้ยิงถือว่าเป็นไงครับโค้ช
ยิงไม่ดีฮะโดนออกเขาเรียกว่าตะตุ่มนิดนึงฮะแล้วแปรไม่ฉีกมุมด้วยน้ำหนักไม่ได้เลยฮะก็เลยทิศทางเลยโดนผู้รักษาตัวอ่านยาก
โอ้โห
ดูฮะแปรไม่เน้น
เนี่ยโอ้ไม่ดีครับใช่
ใช่ครับ
โอ้โหแต่ว่าก็ต้องชมจริงนะครับเอมี่มาร์ติเนสครับ โอ้โห คือเราก็รู้อยู่แล้วเขาเหนียวนะครับแต่ว่านี่กลายเป็นมหาเทพจอมเซฟจุดโทษคนใหม่ของโลกไปแล้วครับ
5 ลูกเซฟ ได้ 3 ลูกนะครับ
3 อ่ะ โอ้โหแล้วในทัวร์นาเมนต์นี้มีเซฟก่อนตรงนี้ไปอีกลูกหนึ่งด้วยครับโอ้โห
แต่ที่แปลกใจอ่ะทำไมไม่ใช้ดีอาร์ยิง คือคำถาม
ครับ
ว่าตัวสุดท้าย
เป็นไปได้ไหมครับว่าเขาใช้แรงไปเยอะฮะ
ใช้กำลังเยอะ พลังขาหมด
อืม